ฝีมือชน คนสร้างชาติ สนับสนุนโดยมูลนิธิ เอสซีจี
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงนะฮะฝีมือชน คนสร้างชาตินะฮะสนับสนุนโดยมูลนิธิ เอส ซี จี ครับและตอนนี้นะฮะแชมป์ก็มาอยู่ที่โรงเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ไทยเยอรมันมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะฮะที่นี่นะฮะเขามีหุ่นยนต์ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับไป อ่าสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับหุ่นยนต์ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
The Pelican of เอ็ม บี นะครับ
โอ้โหหุ่นยนต์อันนี้มีหน้าที่ทำอะไรครับ
ก็จะทำไปเพื่อภารกิจนะครับ ซึ่งเอาไปแข่งที่รายการ
ครับ
ยาโมโรโบคอน
แนวคิดในการออกแบบหุ่นยนต์เจ้าตัวนี้มีแนวคิดยังไงครับ
เอาไปแข่งรายการย่าโมโรบคอนก็เอากติกามาอ่าน แล้วเอามาตีโจทย์ว่ามีมีภารกิจอะไรยังไงมั่งก็คิดออกแบบหุ่นให้ให้ให้ทำภารกิจที่โจทย์ออกมาให้ได้ครับ
ครับผม เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ทำงานยังไง
มันสั่งโดยไมโครคอนโทรลเลอร์ครับเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งสั่งการครับ
ครับ อืม เห็นว่าได้รางวัลการันตีด้วยได้รางวัลอะไรมาบ้างครับ
รองชนะเลิศอันดับสองระดับอุดมศึกษา
ชักอยากจะเห็นแล้วนะฮะว่าความสามารถของเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยมันจะเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยสาธิตให้ดู สุดยอดไปเลยครับผลงานสิ่งประดิษฐ์ของน้องๆฝีมือชนนะครับฝากอะไรถึงน้องๆที่จะเรียนต่อในสายอาชีวะครับ
ถ้าเกิดเรา มีความสนใจทำในตัวหุ่นยนต์เนี่ยเข้ามาเรียนในสายอาชีวะกันเยอะๆ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับอาจารย์แล้วก็น้องๆนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะติดตามได้ในสัปดาห์หน้านะฮะว่าแชมป์เนี่ยจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูความสามารถของฝีมือชนที่ไหนครับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ ฝีมือชน คนสร้างชาติ